สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีที่ผมใช้วัดถังน้ำยาแอร์เพื่อหาตำแหน่งในการเจาะถังนะครับ เริ่มจากใช้เชือกวัดเส้นรอบวงของถังแล้วมาวัดความยาวจากไม้บรรทัด พอได้เส้นรอบวงเราก็มา mark เส้นแรกนะครับ อันนี้ดูจากแนวของตัวหนังสือที่อยู่ในถัง พอวางไม้บรรทัดตรงกับเส้นที่อยู่ในถัง เราก็ขีดเส้นแรกขึ้นมาครับ พอขีดเสร็จเราก็จะได้เส้นขึ้นมา1เส้น เราจะใช้เส้นนี้เป็นจุดอ้างอิงในการวาดเส้นอื่นๆต่อไป เมื่อได้เส้นแรกขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะใช้เชือกที่เรามีมาวางเพื่อวัดตำแหน่งของเส้นที่2 โดยตำแหน่งของเส้นที่2นะครับ เราก็จะนำเส้นรอบวงของถังน้ำยาแอร์ที่เราวัดเมื่อกี้ครับ ไปหาร 4 ก็จะได้จุดที่ 2 จุดที่ 3 จุดที่ 4 ตามมานะครับ เราก็จะวัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ครบจุดที่เราจะขีดเส้นทั้ง 4 จุด ทีนี้เราก็ขีดเส้นนะครับ จากจุดที่เรา mark ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้กำลังใช้ไม้บรรทัดทาบ แล้วก็ขีดเส้นครับ เราก็จะขีดตามจุดที่เรา mark ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเราจะได้เส้นมาทั้งหมด 4 เส้นนะครับ หลังจากได้เส้นครบ 4 เส้นนะครับ ตอนนี้ก็มาวัดจากจุดรอยเชื่อมครับ จุดกึ่งกลางของถัง วัดลงมาตามขนาดที่เราต้องการนะครับ เพื่อหาตำแหน่งในการเจาะ อันนี้เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 4 จุดเหมือนกัน เมื่อได้จุดที่เรามาร์กไว้ทั้ง 4 จุดนะครับ เราก็มาย้ำให้จุดชัดขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการเอาหูหิ้วของถังน้ำยาแอร์ออกนะครับ โดยเราจะใช้วิธีการเอาพร้านะครับ มาวางระหว่างรอยต่อของหูหิ้วกับถัง แล้วก็ใช้ค้อนนะครับ ตอกไปเรื่อยๆ จนกว่าหูหิ้วจะหลุดออกนะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็จะตอกไปเรื่อยๆนะครับ ตอกไปหมุนไปเลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับ เราใช้ค้อนตอกไปสักพักหูหิ้วก็จะหลุดออกมานะครับ หลังจากหูหิ้วหลุดแล้วนะครับ เราก็จะมาหาตำแหน่งในการเจาะปากถังกันนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าผมใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ จากแกนกลางออกมา 2 จุด พอเรามาร์กจุดรอบถังแล้วเราก็จะนำกระป๋องนมนะครับ ที่เราจะนำมาทำไส้ถังมาครอบลงไป แล้วเราก็ปรับเล็กปรับน้อยนะครับ ให้มันกลางที่สุด แล้วก็ใช้ดินสอครับ ขีดรอบถังของเราเลย เมื่อเราขีดเสร็จนะครับ เราก็จะได้รอยดินสอนะครับ ที่เป็นวงกลมบนฝาถังที่นี้เราก็นำไปตัดตามรอยได้เลย